สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ เอฟ ซี เช้าวันนี้วันที่ สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ห้า ก็มาเจอกับผมอีกคลิปนะครับ ทางช่องดูดีๆมีเฮ Channel เราก็ มาตามกันต่อกับสูตรที่เข้าของงวดก่อนที่ผ่านมานะครับผม ก่อนที่เราจะไปดู หลักสูตรวิธี คิดคำนวณของสูตรนี้นะครับ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อน คลิปวิดีโอนี้ก็เป็นสื่อกลางในการซื้อหาสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่แนะนำให้เอาไปใช้ในสิ่งที่ผิดกฎหมายทุกชนิดก่อนนำข้อมูลไปใช้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สูตรก็คือสูตรเป็นการคิดคำนวณย้อนหลัง เป็นการคาดเดาในความที่จะเป็นไปได้เท่านั้น แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นในวันที่ หนึ่งศูนย์แปด สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทุกๆข้อมูลทุกๆสูตรที่ผมจะนำเสนอเพื่อนๆในวันนี้ ผมเองก็ไม่ทราบได้ว่าสูตรจะเดินต่อได้อีกหรือไม่ หวยจะออกอะไร อันนี้ไม่มีใครทราบได้จริงๆ สูตรเข้าได้ก็มีสิทธิ์หลุดได้เท่าๆกันให้เข้าใจตามนี้นะครับผม ครับเพื่อนๆที่เห็นอยู่นี้ก็คือ สูตรเด่นบนนะครับ สูตรเด่นบน งวดที่ผ่านมาให้ไว้อยู่ที่ แปดเก้าศูนย์ นะครับ งวดที่ผ่านมา ปรากฏว่าก็เข้าศูนย์นะครับ เข้าศูนย์ ทีนี้เรามาดูงวดของวันที่ หนึ่งศูนย์แปด สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับผม หลักการวิธีคิดคำนวณเราก็จะใช้หลักหมื่นนะครับ หลักพันแล้วก็หลักหน่วยบนนะครับผม บวกรวมแต้มกันก่อนนะครับ บวกได้เท่าไหร่แล้วก็มาบวกเลขคงที่ก็คือสามนะครับผม สาม สองบวกศูนย์ได้สอง สองบวกห้าก็จะได้เจ็ด เจ็ดบวกสามของที่เราก็จะได้ศูนย์นะครับ ได้ศูนย์ สเต็ปต่อไปเราก็ลบหนึ่งบวกหนึ่งนะครับ ศูนย์ลบ ก็คือสิบนะครับ สิบลบหนึ่งก็จะเหลือเก้านะครับผม ศูนย์บวกหนึ่งก็จะได้หนึ่งนะครับ ก็จะได้หนึ่งก็จะได้เลขเด่นประจำงวดวันที่หนึ่งศูนย์แปด สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เราก็จะได้เก้าศูนย์หนึ่งนะครับ เก้าศูนย์หนึ่ง สูตรนี้ก็สิบแปดงวดนะครับ ผ่านสิบเจ็ดนะครับผมหลุดหนึ่งงวดนะครับ สูตรนี้หลุดหนึ่งงวด นี่แล้วก็มาดูงวดของที่ผ่านมานะครับ งวดของที่ผ่านมา หลักหมื่นคือแปดนะครับ แล้วก็หลักพันคือหนึ่งนะครับ หลักหน่วยคือเจ็ดนะครับผม งวดที่ผ่านมาสามตัวบนออก สี่หนึ่งเจ็ดนะครับ สี่หนึ่งเจ็ด หลักหน่วยก็คือเจ็ดนะครับผม แปดบวกหนึ่งได้เก้า เก้าบวกเจ็ดได้หก หกบวกสามของที่เราก็จะได้เก้านะครับ ได้เก้า เก้าลบหนึ่งเราก็จะได้แปดนะครับเก้าบวกหนึ่งเราก็จะได้ศูนย์นะครับก็คือเข้าที่เข้าก็คือศูนย์นะครับผมศูนย์ ได้แปดเก้าศูนย์นะครับตัวที่เข้าก็คือศูนย์นะครับ เข้าที่หลักสิบบนนะครับผมเข้าที่หลักสิบบน อันนี้งวดวันที่หนึ่งนะครับวันที่หนึ่งศูนย์แปดสองพันห้าร้อยหกสิบห้าเราก็จะได้เก้าศูนย์หนึ่งนะครับผมเก้าศูนย์หนึ่ง สูตรนี้ก็ยังมีติดศูนย์เหมือนเดิมนะครับสูตรนี้ อันนี้คือเลขดับ สามตัวบนไปกลับนะครับผมดับสามตัวบนไปกลับ ของงวดวันที่หนึ่งศูนย์แปดสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับผม ก็ให้ไว้อยู่ที่ศูนย์สามห้านะครับ พวกนี้ก็แจ่มเจ้าอยู่นะครับเลขชัดเจนอยู่นะครับคงไม่ต้องทวนนะครับผม สูตรนี้ดับผ่านมาแล้วหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดงวดติดๆนะครับผมยังไม่หลุดนะครับผมยังไม่หลุด อันนี้ของเก่านะครับของเก่าของงวดที่ผ่านมานะครับ หวยออกอะไรครับออกสี่ศูนย์ห้านะครับในนี้ไม่มีสี่ศูนย์ห้านะครับผม มีศูนย์มีสี่ไม่มีห้านะครับผมมีศูนย์มีสี่ไม่มีห้ามีศูนย์มีสี่ไม่มีห้านะครับผม ก็ดับผ่านนะครับผม ดับผ่านมาแล้วหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดงวดติดๆนะครับสูตรนี้ก็เดินดีนะครับผม ก็มีคนทักท้วงมานะครับว่า เลขสองห้าเจ็ดเด่นเหลือเกินทำไมแอดให้ดับ อันนี้ผมก็ไม่รู้นะครับว่ามันเด่นมันดังอะไรนะครับผมก็ทำไปตามสูตรนะครับผมมันก็ดับผ่านเอาอยู่นะครับ เห็นไหมครับ ห้ามาได้ตัวเดียวนะครับหางนี้ห้ามาได้ตัวเดียวไม่มีศูนย์ไม่มีสี่นะครับหางนี้เด่นนะครับดังมากนะครับงวดที่ผ่านมาก็ปรากฏว่าดับผ่านเอาอยู่นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นดับสามตัวบนไปกลับอีกสูตรหนึ่งนะครับดับผ่านมาแล้วแปดสิบหกงวดติดๆยังไม่หลุดนะครับผมสูตรนี้ยังไม่หลุดนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผมประมาณนี้เลย สำหรับคลิปนี้ ก็ น่าจะ จบเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผม สำหรับคลิปนี้ พระเอกเลยก็คือสูตรนี้นะครับพระเอกเลยก็คือสูตรนี้นะครับผม ให้เด่นบนนะครับ เก้าศูนย์หนึ่งนะครับผมถ้าใครจะกันด้างกันล่างไว้บ้างก็ดีนะครับมันไม่มีอะไรแน่นอนนะครับผม ถ้าใครจะกันล่างเอาไว้บ้าง สิบ แปดงวดติดๆนะครับหลุดหนึ่งงวด สำหรับสูตรนี้นะครับผมหลักการวิธีคิดคำนวณก็ใช้ หลักหมื่น หลักพันหลักหน่วยบนนะครับบวกรวมแต้มกันได้เท่าไหร่มาบวก เลขคงที่ก็คือสามนะครับผมสาม สองบวกห้าได้เจ็ด เจ็ดบวกสามได้ศูนย์นะครับ ก็คือสิบนะครับสิบลบหนึ่งก็เหลือเก้านะครับผม ศูนย์บวกหนึ่งก็จะได้หนึ่งนะครับผมประมาณนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ ทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมคลิปของแอดจิตเป็นนายกายเป็นบ่าวจนจบคลิป ฝากไปถึงคนเข้ามาดูใหม่ๆนะครับก็อย่าลืมกดติดตามเอาไว้กดกระดิ่งปิงปิ้งเอาไว้ด้วยนะครับเผื่อผมมีสูตรใหม่ๆมาลงให้จะได้แจ้งเตือนท่านก่อนใครนะครับผม สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบเอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผม ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม